ถ้าได้แก้ไขเมนูผักพิเศษทั้ง ห้า ชนิดแล้ว ทางฝั่งทีมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตก็กำลังปรับปรุงแก้ไขหน้าตาและส่วนผสมของอาหารผักชนิดต่างๆของพวกเขาอย่างขมักเขม้น
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สตูดิโอคิดข้ามเมฆชั้นสี่นะครับซึ่งเป็น พื้นที่การทำงานของน้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะครับในรอบแรกที่เราได้ส่งงานให้น้องๆโรงเรียนอนุบาลกุ๊กไก่ได้ลองชิมเนี่ยแล้วก็ได้รับฟังคำแนะนำจากกรรมการทั้งสามท่านเนี่ยมี อะไรที่เราได้เรียนรู้จากคำแนะนำนั้นบ้าง
คือ รูปร่างรูปทรงของอาหารนะครับ
อืม
ขนาด
อืม
วิธีการเสิร์ฟที่ใหม่ที่เหมาะกับ
อืม
ผู้บริโภคคือเปลี่ยนจากขนาดเปลี่ยนจากรูปทรงให้แบบดูน่าสนใจขึ้นดูเป็นรูปทรงเรขาคณิต
อืม
ครับแล้วก็ชิ้นขนาดให้พอดีกับคำมากขึ้น
อืม
ปัญหาหลักของทีมจากสวนดุสิตคือเรื่องขนาดและหน้าตาที่ยังดูไม่น่ารักน่าทานและใหญ่เทอะทะล้นปากเด็กๆมากเกินไปทำให้เด็กๆหลายคนต้องหั่นชิ้นอาหารจนทำให้เห็นผักที่ซ่อนอยู่ภายในจนเด็กบางคนไม่กล้ารับประทาน
ถ้าผักแต่ถ้าผัก เขียวๆเล็กๆอย่างนั้นนะอ๋องไม่ชอบ
มีปัญหาอยู่ในที่ชิ้นใหญ่ไปเท่านั้นเองใช่ไหม
ครับ กับการดึงดูดเพราะที่อาจารย์เล็กบอกมาเชฟตูนถามเชฟตูนถามอะไรเงี้ยลองปรึกษาลองคุย
เออ
เขาบอกว่า เด็กจะชอบรูปเป็นรูปทรงไม่กลมเลยก็สี่เหลี่ยมไม่สามเหลี่ยมอะไรแบบนี้ไม่ชอบอะไรที่แบบวางแบบทับกันเป็นแบบเหมือนแบบ
อืมที่ก็บอกขยุมขยุยเกี๊ยวไม่เคยเห็นเกี๊ยวที่ขยุมขยุยขนาดนี้ใช่ไหม
เอออะไรนะ อะไรประมาณนี้ครับ
ตามหลักจิตวิทยาเด็กรูปทรงที่เด็กๆจะสามารถรับรู้จดจำและยอมรับได้ง่ายคือรูปทรงแบบเรขาคณิตเช่นวงกลมวงรีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมหรือรูปดาวต่างๆพวกเขาจึงปรับแก้ขนาดและรูปร่างของอาหารให้เล็กและเป็นรูปทรงเลขาคณิตมากขึ้น
คิดว่าอะไรที่เท่าที่พี่สังเกตดูในในเมนูของของเราเนี่ยส่วนใหญ่รสชาติอาหารหรือเครื่องปรุงอะไรจะเหมือนเดิมทุกอย่างใช่ไหม
ครับ
แสดงว่ามั่นใจในรสชาติแล้ว
ครับ
ทั้งของคาวของว่างทุกอย่างเนี่ยสูตรเหมือนเดิมเลย
ครับมั่นใจครับ
มั่นใจเลยใช่ปะที่อืม
ผมผมดูว่าผมมั่นใจนะ
อ่า
ดูจากการซดน้ำซุป
เออ
การกินตัว
อืมอืม
ถังแตกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือมัน work อะโอโอเคครับ
อืม คือรสชาติเราเนี่ยได้แล้วแน่นอน
ครับผม
ของคาวล่ะ
ของคาวในซุปก็จะมีเปลี่ยนจากตัวหัวไชเท้าเนี่ย คือกินแล้วมันแบบต้มหรือเวลาลวกยำจะมีกลิ่นเหม็นหืนด้วยกลิ่นไม่ค่อยดีอ่ะ
อืม อืม
ก็คือเปลี่ยนจากตัวนั้นเอามันแก้วมาแทนมาลองดู
อืม
เริ่มจากอาหารหลักซุปเกี๊ยวประถมวัยที่นำข้าวโพดถั่วฝักยาวผสมกับหมูแต่งเติมด้วยซีอิ๊วขาวคลุกให้เข้ากันนำมาห่อด้วยแผ่นเกี๊ยวและตัดเป็นรูปทรงดอกไม้ขนาดเล็กลงนำไปรวมกับน้ำสต๊อกไก่ที่ได้เตรียมไว้แต่เติมด้วยแครอทที่หั่นปั๊มเป็นรูปดาวสีสันสดใสเข้ากับวัยอนุบาล
ถังแตกโลครับมีส่วนผสมของ ผักหลากหลายชนิดมันเปรียบเสมือนความรู้สึกนะครับระหว่างเหมือนแบบผู้ใหญ่ทำให้เด็กกินนะครับ
ส่วนอาหารอีกสองชนิด คือปลาทอดสมณฉันท์และถังแตกโรที่ภายในยังคงสูตรเดิม แต่ปรับให้มีรูปร่างที่กระทัดรัดขึ้น โดยเริ่มจากถังแตกโรห่อไข่ที่นำกะหล่ำปลีแครอทผสมแป้งกับหมูกุ้งคลุกเคล้าแล้วทอดพอสุกก่อนจะนำมาห่อกับไข่ทอดสีเหลืองทอง โดยปรับขนาดให้เล็กลงกว่าเดิมถึงหนึ่งเท่า
ส่วนตัวปลาทอด คือจากซอสที่มันดูแบบไม่ค่อยน่ากินจะเร่งทำให้สีมันเยอะขึ้นกว่าเดิม
ปลาทอดสมานฉันท์นำปลากรายผสมหมูและผักต่างๆนึ่งให้พอสุกแล้วนำไปหั่นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดเล็กก่อนจะนำไปชุบไข่แป้งและเกล็ดขนมปังแล้วทอดจนสุกเหลืองกรอบ
ปลาสแน็คสีส้มสดใสก็คือซอสสมานฉันท์ค่ะ
นอกจากนี้ยังเติมทีเด็ดด้วยซอสสมานฉันท์ที่ควบรวมส่วนผสมของพริกหวานสีแดงและสีเหลืองนำมาเคี่ยวกับแป้งและนมให้ข้นเพื่อเพิ่มรสชาติที่สดใสและจูงใจเด็กให้ทานพริกหวานที่อุดมด้วยวิตามินเอโดยยังมีรสของพริกหวานอยู่เต็มเปี่ยมแต่ไร้ความเผ็ดอย่างสิ้นเชิง
ส่วนเครื่องดื่มก็เหมือนเดิมเลย ไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะเครื่องดื่มเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ได้เปลี่ยน
อืม
ในส่วนของเครื่องดื่มและของหวานยังคงส่วนผสมเช่นเดิมคือใช้น้ำแครอทผสมน้ำส้มแยกชั้นกับน้ำทับทิมเพื่อเพิ่มความน่าตื่นตาตื่นใจให้กับเครื่องดื่ม
อย่างเรื่องของหวานนะคะเปลี่ยนจากระดับสีค่ะเราเล่นสีสลับชั้นกันใหม่ค่ะเพราะว่าสีที่เราเอาขึ้นเป็นสีชั้นแรกคือเด็กเขาไม่ค่อย
อืม คือของเดิมเนี่ยข้างบนชั้นบนเป็นเขียวเลย
ใช่ ใช่แล้วเด็กเขาจะไม่ค่อยชอบ
อืม พอเห็นปุ๊บก็เอานี่ผักนี่นะใช่ไหมที่อาจารย์บอกมา
ใช่เป็นเป็นบางท่านที่รู้ค่ะแล้วนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีทำใหม่แล้วก็ใช้ตัววัตถุดิบใหม่เข้ามาค่ะเพื่อให้ตัวมูสของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะก็ได้คำปรึกษาจากอาจารย์ที่ปรึกษา
อืม อืม
เยอะพอสมควรเหมือนกันค่ะ
อืมของทรายนี่ก็จะเป็นในเรื่องของสีสันได้ไหม
ค่ะของสีสันด้วยแล้วก็เรื่องรสชาติที่ปรับให้มันนุ่มลิ้นแล้วก็ให้เด็กกินเข้าไปรู้สึกว่าทั้งหวานทั้งหอมค่ะเหมาะที่เหมาะกับเด็กอะค่ะ
สีสัน อืม อืม
ส่วนของหวานยังคงทำเป็นมูสห้าสีโดยนำแครอทฟักทองตำลึงและสตรอเบอรี่มาเคี่ยวและผสมกับครีมตีให้เข้ากันแล้วบีบไล่สีโดยเน้นที่สีแดงของแครอทให้โดดเด่นขึ้นมาเพื่อดึงดูดเด็กๆให้ติดตาติดใจ
แต่คือว่าเราปรับเรื่องรสชาติให้ให้มันดีขึ้นแล้วก็
อืม
ทำให้เด็กทานได้เรารู้สึกว่าเขามีความสุขในการทานมากขึ้น
อืม
ซึ่งเมื่อปรับรูปลักษณ์หน้าตาแก้ไขจนได้เมนูห้าแบบห้าชนิดตามที่ต้องการแล้วตอนนี้ทั้งสองทีมก็ต่างเดินทางกลับไปที่มหาวิทยาลัยของตนรวบรวมสมัครพรรคพวกเพื่อใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยเตรียมส่วนผสมจำนวนกว่าสองร้อยชุดสำหรับเตรียมไปปรุงแก่เด็กๆโรงเรียนอนุบาลกุ๊กไก่ในวันรุ่งขึ้น
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โรงเรียนการอาหารนานาชาติสวนดุสิตนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตใช้เป็นที่เตรียมตัวในการทำเมนูใหม่ซึ่งจะทำให้น้องๆโรงเรียนอนุบาลกุ๊กไก่ได้รับประทานในวันพรุ่งนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าน้องๆเขากำลังเตรียมตัวทำอะไรกันอยู่ครับเชิญครับ ส่วนนี้ทั้งหมดนี้เป็นห้องปฏิบัติการอาหารนะครับ มาเห็นอย่างนี้เป็นครั้งแรกรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากเลยรองเท้านี่เขาก็ต้องมีให้ ขนาดรองเท้าต้องมีอะไรสวมเพื่อความสะอาดแล้วก็สุขภาพเห็นและอยากเรียนเป็นกุ๊กเห็นและอยากเรียน
ในการตระเตรียมส่วนผสมต่างๆของทั้งสองสถาบัน นอกจากจะต้องระมัดระวังเรื่องความสะอาดแล้ว แต่ละทีมยังต้องมีการชั่ง ตวง วัดของปริมาณส่วนผสมต่างๆให้ได้ตามสูตร และได้เกณฑ์สารอาหารที่เด็กก่อนวัยเรียนควรได้รับ เช่น เนื้อสัตว์ไม่ควรต่ำกว่าวันละ สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะ ไข่วันละหนึ่งฟอง น้ำนมอย่างน้อยสองถ้วยต่อวัน และผักควรได้รับวันละ สี่ถึงแปด ช้อนโต๊ะ
เป็นน้องๆที่มาช่วยจอมกับทรายทำนะครับดูทางฝั่งนี้แต่ละคนนี่หุ่นเป็นแบบว่าหุ่นไล่ถัดจากจอมลงมาเลยนะฮะโอ้ดีนะจอมมาช่วยนี่ให้ จ้างมาคนละกี่บาทครับ
ไม่จ้างครับ
ไม่จ้างเลย
เขาบอกว่ามาด้วยใจ
เหรอแล้วให้อะไรเพื่อนเป็นการตอบแทนบ้าง
ใจครับ
ให้ความรัก
ซึ่งสูตรอาหารเมนูใหม่มื้อกลางวันของทีมจากสวนดุสิตก็สามารถผสมผสานผักลงไปในส่วนผสมได้ถึง สามร้อย กรัม แป้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม วิตามินเกลือแร่ เก้าสิบ กรัม รวมถึงโปรตีนอีกถึง สองร้อย กรัม รวมในอาหารทั้ง ห้า ชนิด ข้ามฝั่งมายังห้องปฏิบัติการในคณะคหกรรมศาสตร์ ทีมจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็กำลังเร่งตระเตรียมส่วนผสมของอาหารผักสูตรใหม่อยู่เช่นกัน
เหลือเวลาอีกไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่น้องๆทั้งสองคนจะต้องส่งงานนะครับทำเมนูใหม่ให้น้องๆที่โรงเรียนอนุบาลกุ๊กไก่ได้รับประทานกัน นี่โอ้โหนี่สีใหม่สีใหม่ฮะอันนี้ นี่วัตถุดิบเป็นอะไรครับ
กะหล่ำม่วงครับ
อ๋อกะหล่ำม่วง
ส่วนด้านทีมจากสวนสุนันทาก็ได้ผลิตอาหารที่ให้คุณค่าไม่แพ้กัน โดยมีผักถึง สองร้อยสี่สิบ กรัม โปรตีน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม รวมถึงวิตามินอีก แปดสิบ กรัม ซึ่งถือว่าทั้งสองทีมได้บรรจุคุณค่าและปริมาณของสารอาหารที่เด็กก่อนวัยเรียนต้องการ ในเมนูอาหารผักสูตรใหม่ได้เกินมาตรฐานทั้งสองทีม เมื่อทั้งสองทีมตระเตรียมส่วนผสมจำนวนมากได้ตามปริมาณและส่วนผสมได้ตามที่ต้องการ ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางไปปรุงขั้นสุดท้าย เพื่อจัดเลี้ยงวัดผลการแข่งขันกันที่โรงเรียนอนุบาลกุ๊กไก่กันแล้ว